สวัสดีครับ กลับมาพบกับประชาอีกครั้งนะฮะในรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปครับผม และในวันนี้นะครับรายการ Cine Pop ของเราอยากจะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับผมเซอร์ไพรส์ที่ว่าคืออะไรน่ะเหรอเซอร์ไพรส์ที่ว่าก็คือในรายการ Cine Pop ครับวันนี้มีแขกรับเชิญครับผมเป็นแขกรับเชิญคนแรกในรายการ Cine Pop ด้วยครับเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นทั้งคนดูผมเชื่อว่าคุณตื่นเต้นแน่นอนและผมตัวพิธีกรตื่นเต้นไม่แพ้กันครับผม และเช่นเคยครับ สามารถรับชม Cine Pop ได้ 4 ช่องทางฮะไม่ว่าจะเป็น True Movie Hits True Film Asia True Thai Film และ True 10 ครับ สำหรับหนังเด่นประจำสัปดาห์นี้นะครับ ที่ Cine Pop และคชาจะชวนทุกๆคนไปดูเป็นหนังสยองขวัญแนวใหม่ครับ ที่เขาใช้ชื่อว่าสยองขวัญ Non Stop ครับผม และจุดน่าสนใจนะครับอยู่ที่ว่าเขาเอานักร้อง นักแสดงพิธีกรชื่อดังครับ มาร่วมนำแสดงเรื่องนี้ครับผมทองสุก 13 ครับหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Long Weekend ฮะ ทองสุก 13 ครับ เป็นโปรเจกต์หนังเรื่องแรกจากค่ายหนังน้องใหม่อย่าง Wave Pictures ครับผมที่ได้พี่คุ้ยทวีวัฒน์วันทามารับหน้าที่กำกับ ผนวกกับนักเขียนบทฝีมือดีอย่างเอกสิทธิ์ชัยรัตน์นำแสดงโดย 2 นักร้องขวัญใจวัยรุ่นอย่างชินชินวุฒิและน้ำชาชีรณัฐครับผม โดยจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งฮะที่เดินทางไปเที่ยวเกาะร้างกลางทะเลสาบในช่วงวันหยุด แล้วเจอกับเหตุการณ์สุดระทึกที่ไม่ธรรมดา แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องไปติดตามกันให้ดีๆในหนังครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปชมรีวิวทองสุก 13 นะครับผมเรามาดู 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนดีกว่า ว่าจะมีขยับขึ้นลงยังไงกันบ้าง และ Hansel and Gretel Witch Hunter จะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ Thailand Box Office เอื้อเฟื้อข้อมูลโดย Entertain นิตยสารบันเทิงต่างประเทศที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยฮะ
มาติดตามรายงานผล Thailand Box Office ประจำสุดสัปดาห์ที่ 24-27 มกราคม 2556 กันนะครับ
Why didn't you tell me you're a cop?
I'm looking out for you.
อันดับ 10 ตกลงมาจาก 6 Gangster Squad หน่วยกุดหัวหน้าแก๊งสเตอร์ หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.30 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 6.50 ล้านบาทครับ
Los Angeles is my destiny. You ever killed anyone?
อันดับ 9 ตกลงมาจาก 8 Killing Them Softly ค่อยๆล่าฆ่าไม่เลี้ยง หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.30 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 1.40 ล้านบาทครับ
I didn't do nothing.
So What's this look we're rocking? Hobo
อันดับ 8 ได้แก่หนัง comedy action เรื่อง So Undercover ขอ fake เป็นเด็กไฮหนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 0.40 ล้านบาทครับ
I'm so undercover.
Now, if she can talk the talk.
อันดับ 7 คงที่จากสัปดาห์ที่แล้ว Life of Pi ชีวิตอัศจรรย์ของพายหนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.50 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 40 ล้านบาทครับ
I need your help.
What's your plan?
อันดับ 6 ตกลงมาจาก 3 Upside Down นิยามรักปฏิวัติ 2 โลก หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.90 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 19 ล้านบาทครับ อันดับ 5 ได้แก่หนัง musical ดราม่าเรื่อง Les Misérables หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกแบบจำกัดโรง โดยทำรายได้เปิดตัวไป 1.70 ล้านบาทครับ
ถ้ามันจะหมดอายุอ่ะก็รีบใช้สิวะ
อันดับ 4 ตกลงมาจาก 2 คุณนายโฮหนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก
คนเขาจะท้องเขาทำไงกันล่ะ
2.10 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 91 ล้านบาทครับ อันดับ 3 ได้แก่หนังแอคชั่นอาชญากรรมเรื่อง The Last Tycoon เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้คนสุดท้าย หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 2.30 ล้านบาทครับ
You know how to fight. Very nice.
อันดับ 2 ตกลงมาจาก 1 The Last Stand นายอำเภอคนพันเหล็ก หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 2.70 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 14.70 ล้านบาทครับ และอันดับหนึ่งหนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้แก่หนังแอคชั่นแฟนตาซีเขย่าวขวัญเรื่อง Hansel and Gretel Witch Hunters นักล่าแม่มดพันดิบ หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 27.50 ล้านบาทครับ
That their powers could be used for good. I say burn them all.
และนี่ก็คือ 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมขอแสดงความยินดีกับแชมป์ใหม่ประจำสัปดาห์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนสัปดาห์หน้าครับคชาบอกไว้เลยว่ามีหนังเข้ามาใหม่อีกเยอะแยะมากมายครับและโปรแกรมทองที่ท่านผู้ชมจะต้องไปชมให้ได้คือเรื่องนี้ฮะจันดาราปัจฉิมบทครับซึ่งตอนนี้นะครับมาริโอ เมอเรอร์ก็ได้โตเป็นหนุ่มแล้วและพร้อมที่จะกลับมาเอาคืนทุกๆคนครับผมเนื้อหาของหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างและฉากเลิฟซีนจะแซ่บเวอร์ขนาดไหนติดตามได้ในช่วงนี้ครับผมตีตั๋วดูหนัง Cinema Ticket ฮะ
กูจะปราบพยศอีเวนนี่
ไอ้จันไร
สุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้มีหนังใหม่ให้เราได้เลือกชมกัน
เธอเปลี่ยนไปมากนะจันเปลี่ยนไปจนน่าใจหาย
4 เรื่องนะคะ มาเริ่มกันที่หนังไทยเรื่องนี้ก่อนค่ะ จันดาราปัจฉิมบท จันกลับมาอย่างสง่าผ่าเผยในฐานะ
น้ำหน้าอย่างมึง ไม่มีวันทำได้หรอกไอ้จัน
มึงต้องเรียกกูว่าคุณจันทร์
เจ้าของบ้านวิสนันคนใหม่และมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติและอำนาจทั้งหมดภายในบ้าน
คุณช่วยเอาน้ำแข็งในโถนั่น มาถูหลังให้ผมหน่อยสิ
แต่เท่านั้นยังไม่สาแก่ใจ
หยาบคายที่สุด
เพราะว่าสัตว์ร้ายและตัณหาราคะในใจได้ปะทุออกมาอย่างรุนแรง
หยุดก่อกรรมทำเข็ญได้แล้วคุณจัน มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย
กระจกเงาแห่งความชั่วร้ายได้สะท้อนภาพคุณหลวงมาสู่ตัวจันอย่างไม่ผิดเพี้ยน
พี่มันยังทำร้ายกูได้ตอนเด็ก
การล้างแค้นอันน่าขยะแขยงนี้ดูเหมือนจะปิดฉากอย่างสมบูรณ์แบบด้วยชัยชนะของจันดาราแต่
แม่ไม่ต้องมาพูดอะไรต่อไปแล้ว ผมจะไม่ฟังคำแม่อีกต่อไป
กำใส่กะลาหัวไว้นะ
เพียงผู้เดียว แต่ในขณะเดียวกันคนรอบข้างที่คอยห่วงใยเขา
มึงก็แค่ลูกคนใช้มึงกล้าดีไงมาสั่งสอนกู
มันก็สุดแล้วแต่กรรมที่เราก่อ
เสมอมา ก็ค่อยๆตีตัวออกห่างไปในที่สุดค่ะ
ทุกอย่างเนี่ย มันถูกลิขิตไว้หมดแล้ว
จันดาราปัจฉิมบทกำกับการแสดงโดยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล หนังนำแสดงโดยมาริโอเมาเลอร์ ชัยพลภูพาส รัฐาโพงาม สาวิกาชัยเดช บงกฎคงมาลัย และศักราชเลิกทำรงค่ะ Lost in Thailand แก๊งม่วนป่วนไทยแลนด์ เป็นหนังแนว comedy road movie เรื่องราวของสองผู้จัดการหนุ่มที่มีความเห็นไม่ลงรอยกันเกี่ยวกับงานวิจัยผลิตภัณฑ์ประหยัดน้ำมัน แต่ประธานบริษัทผู้มีอำนาจตัดสินใจดันมาพักผ่อนอยู่ในเมืองไทย ทั้งสองจึงต้องเดินทางมาเมืองไทย เพื่อแข่งกันเสนอความคิดและโน้มน้าวท่านประธาน ระหว่างนี้เองทั้งสองได้พบกับชีวิตที่หลุดกรอบ ทั้งบู๊กับมวยไทย ผจญภัยกับช้าง เพลินกายกับนวดแผนไทย เพลินตากับสาวไทย และเพลินใจกับสาวประเภทสองค่ะ Lost in Thailand กำกับการแสดงโดยซูเจิ้ง หนังนำแสดงโดยซูเจิ้ง หวังเป่าเฉียง และฮวางปัวค่ะ
I don't want you to get hurt. Nothing bad's gonna happen to me. You can't do that.
มาม่าผีห่วงลูก เป็นหนังสยองขวัญเหนือธรรมชาติ เล่าเรื่องของเด็กหญิงสองพี่น้องที่หายตัวไปอย่างลึกลับในป่า หลังจากพ่อแม่ของพวกเธอถูกฆาตกรรม หลายปีต่อมาเด็กทั้งสองได้รับการช่วยเหลือและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งโดยผู้รับอุปการะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางคนหรือบางสิ่งที่ตามมาหาพวกเธอในยามค่ำคืน คุณแม่คนใหม่กำลังเผชิญหน้ากับเสียงกระซิบในทุกค่ำคืนก่อนนอน ซึ่งเป็นปริศนาที่กำลังรอการเฉลยค่ะ
Mama, stop it! You promised!
มาม่ากำกับการแสดงโดยแอนเดส มาเชสติก หนังนำแสดงโดยเจสสิก้า เชสแทน แดเนียล แครช และเมแกน ชาร์แพนเทียค่ะ
Looks like I have something you want.
และปิดท้ายกันด้วยหนังเรื่อง Bullet to the Head กระสุนเดนตายค่ะ Bullet to the Head เป็นหนังแอคชั่นสุดระห่ำจากหนังสือการ์ตูนชื่อดัง เรื่องราวของจิมมี่นักฆ่ามือเก่าจากนิวออร์ลีนที่ต้องมาร่วมมือกับเทเลอร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์กหลังจากคู่หูของพวกเขาถูกสังหารโหด ด้วยน้ำมือของคีแกนฆาตกรสุดโหด และแก๊งอาชญากรของเขาทำให้การล้างแค้นและการล่าระห่ำเมืองเริ่มต้นขึ้นค่ะ
You and me got a little unfinished business to take care of.
Bullet to the Head กำกับการแสดงโดยวอเตอร์ฮิลหนังนำแสดงโดยซิลเวสเตอร์ สตาโลน เจสันโมมัว และซุงกังค่ะ
I know, I've heard the speech. We should have taken him in.
และนี่ครับก็คือหนังที่จะเข้าใหม่ในสุดสัปดาห์หน้าครับผมเอาเป็นว่าเหมือนเดิมเลยชอบเรื่องไหนอยากชมเรื่องไหนเสียสตางค์ไปดูกันได้ครับและสำหรับใครนะฮะที่อยากจะดูมาริโอ ไม่มีตอนนี้มีแต่ชาลิโอดูไปก่อนได้ไหมใน Cine Pop เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ได้ลุ้นด้วยว่าชาลิโอในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะแต่งตัวแบบไหนออกมานะครับก็ฝากชาลิโอไว้ด้วยแล้วกัน จากหนังที่จะฉายในสัปดาห์หน้าครับก็ถึงเวลาของหนังในสัปดาห์นี้กันแล้วครับผมทองสุข13ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมายไปชมตัวอย่างหนังพร้อมๆกันครับเพราะว่าเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่ฮะ
เรากำลังจะพาทุกคนไป ศาลเจ้าพ่อท้ายเกาะ ที่เขาล่ำลือเกี่ยวกับพิธีกรรม เรื่องการจ่ายค่าคุ้มครอง ตำนานเหี้ยอะไรวะแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลย
ท้องสูงมามามาอยู่กูเนี่ยไม่ต้องกลัว ทำไมมันเงียบไปเลยวะ
แม่งกลัวจนขี้เยี่ยวราดไปแล้วมั้ง เฮ้ยทองสุกแม่งหายไปไหนวะ ใครไม่กลับไม่เป็นไรกูกลับแล้ว
ทองสุก ตกลงเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันไม่ใช่ทองสุก
พวกเอ็งคนใดคนหนึ่ง เป็นผีตายห่าไปแล้ว
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าผีหลอก
คุณผู้ชมครับและอย่างที่คชาได้เกริ่นไปเมื่อตอนเปิดรายการนะครับว่าวันนี้รายการเรามีเซอร์ไพรส์ที่ว่าก็คือแขกรับเชิญสุดพิเศษ2คนนะฮะที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเรากันถึงในสตูดิโอเลยทีเดียวครับถ้าพูดชื่อ2คนนี้ไปใครๆต้องรู้จักแน่ฮะเพราะว่า2คนนี้ มีเพลงชื่อดังออกมามากมายครับผมและตอนนี้เขาก็กำลังจะมีผลงานการแสดงหนังไทยเรื่องแรกด้วยครับขอต้อนรับชินชินวุฒิและก็น้ำชาเชียรณัฐ2นักแสดงจากหนังเรื่องทองสุก13ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องสวัสดีพี่ๆของคนอย่างเป็นทางการด้วย
สวัสดี
สวัสดีค่
แล้วกันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าพี่ๆทั้งสองคนเป็นแขกรับเชิญคู่แรกในรายการ Cine Pop ตลอดรายการ1ปีที่ผ่านมายังไม่เคยมีแขกรับเชิญคนไหนเข้ามาเลย
ตื่นเต้นนะเราใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ตื่นเต้นสิครับ
<laughs>
ๆไม่ต้องห่วงโชคดีนะที่เป็นเราสองคน
ทำไมครับพี่
เพราะเราพูดมากไงนึกออกว่า
อ๋อ
ใช่
พอพูดง่าย
แค่
ว่าคุณก็จะได้พูดน้อยๆสบายๆเดี๋ยว
จริงๆอ่ะแค่นี้คนเดียวไม่ต้องมีชาก็ยาวแล้ว
อ๋อ
เราช่วยเดี๋ยวเราช่วยไม่มีปัญหาเราเป็นพิธีกรด้วยได้เลย
โอเคพี่ช่วยผมแล้วกัน เอาง่ายๆอย่างแรกเลยแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
เชิญครับคุณน้ำชาครับผม
อ่า น้ำชาชีรณัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชินชินวุฒินะครับผม
แล้วในเรื่องทองสุก13พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยรับบทเป็นใครกันบ้างฮะ
น้ำชารับบทเป็นใครจ๊ะ
น้ำชารับบทเป็นน้ำค่ะ ชื่อใกล้เคียงมาก
อืม
ก็เป็น character ก็จะเป็น ผู้หญิงที่ชอบท้าทายในเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะเป็นคนที่
อือฮึ
นิสัยอาจจะดูแบบห้าวๆท้าทายอะไรเงี้ยแต่จริงๆลึกๆแล้วเป็นคนขี้สงสารแล้วก็เป็นคนคนเดียวที่อยู่กับทองสุก ในเรื่องนะคะเพราะว่า character เขาเนี่ยจะโดนแกล้งตลอดเวลา
จะเป็นคนที่อย่างที่บอกโดนแกล้งตลอดโดนแกล้งตลอดแล้วก็จะอยู่ข้างๆเราตลอดไม่รู้ด้วยความสงสารหรืออะไรแต่เรารู้อยู่อย่างเดียวว่าเรารักผู้หญิงคนนี้คือในกลุ่มอย่างเราเรียนที่มัธยมหรือมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราจะเห็นว่าเป็นกลุ่มเป็นแก๊งปุ๊บจะมีเด็กเนิร์ดคนหนึ่งหรือเป็นเด็กที่แบบจะโดนแกล้งตลอดเวลาเพราะว่า
ครับ
เขาเป็นอะไรที่อาจจะ ดูน่าสงสารอยู่แล้ว แล้วมันดูอ่อนแออยู่แล้วก็เลยแกล้งเขา
ครับ
เราก็จะเป็นตัวนั้น ซึ่งอีก 5 คนเนี่ยก็จะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นน้ำชาหรือว่าน้ำ
อ่า
นะครับซึ่งก็จะคอยดูแลเราจะคอยอย่าไปแกล้งทองสุกสิอย่าไปอะไรอย่างนี้ทองสุกสิเพราะว่าเขารู้สึกรับผิดชอบ
ครับผม
กับสิ่งที่เขาทำให้เราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะใช่
ผมขอถามพี่ชินอีกหนึ่งเรื่องครับ
อืม
มันการเปลี่ยน character แบบสุดขั้วเลยจากนักร้องที่ผมเห็นอยู่บนเวที
อืม อืม
เป็นนักร้องแล้วเปลี่ยนมาเป็นนักแสดงนี่อยากจะรู้ว่าต้องทำการบ้านเยอะไหมต้องเวิร์กช็อปนานไหมฮะ
เราเนี่ยได้เคยแสดงละครซีรีส์มาอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นภาพยนตร์แล้วพอเป็นภาพยนตร์ปุ๊บเนี่ย
อ่า
character ที่เราเล่นมันไม่ใช่ character ที่ คนปกติเล่นหรือว่าคนปกติเป็นนะครับ ก็เลยทำการบ้านเยอะหน่อย เราก็ไปเวิร์กช็อปกันมาทั้งหมด 6 คนก็นักแสดงทุกคนก็ไปเวิร์กช็อปกันมาไปเรียนกับครูเงาะมา แล้วก็ได้ทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้กันเสร็จปุ๊บก็ผมเองก็อาจจะรับหน้าที่หนักกว่าหน่อย
อ่า
เพราะว่าจะต้องเล่น 3 บท ก็เลยจะต้องไปทำการบ้านเรื่องหา
อืม
character ของแต่ละตัวละคร ยากนิดนึงครับ แต่ว่าก็
แต่ก็ทำได้ดีนะ
โอเคโอ้ thank you นะ
อืม
เดี๋ยวพาไปกินข้าวเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
<laughs> แล้วพี่น้ำชาอะไรครับเป็นการแสดงครั้งแรกหรือเปล่าแล้วก็
ใช่
ได้ข่าวว่าสนิทกับพี่ชินชินวุฒิด้วยแสดงด้วยกันรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ อ่าก็จริงๆมันก็เหมือนกับมาเจอเพื่อนอะนะเพราะชาจริงๆชาก็สนิทกับเขาอยู่แล้วไงฮะคือเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยได้ทำงานร่วมกันเลยนี่ก็เป็น
ครับ
เลย
หนังเลยใช่นี่ก็เป็นหนังเรื่องแรกที่เราได้ทำงานร่วมกันเป็นหนังใหญ่เขาเรื่องแรกของทั้งคู่อีกด้วยซึ่งก็
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกันทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้คุยเรื่องบทเรื่องอะไรกันว่าเอออย่างนี้ดีไหมเธอว่าอย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นดีไหมอย่างนั้นดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษากันตลอดเวลา
อ่าฮะ คุณผู้ชมครับและแน่นอนครับวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองคนไม่ได้มามือเปล่าแน่นอนครับมีของรางวัลจากหนังเรื่องทองสุก13 มาฝากกันด้วย
อืม ใช่ ถูกต้อง
เป็นเสื้อทีเชิ้ตเท่ๆนั่นเองครับวันนี้มีมาฝากกัน5รางวัลนะจ๊ะสำหรับกติกาง่ายๆครับเราจะถามตอบกันเช่นเคยแต่มันจะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่าวันนี้คนที่ถามคำถามไม่ใช่ผมฮะ
ครับ ครับ
แต่จะเป็น พี่น้ำชาครับผม
ครับ
ก็จะให้พี่น้ำชาเป็นคน อ่านคำถามให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ครับ
แล้วให้ตอบมา
อ่าฮะ
ใช่
เดี๋ยว
วันที่ทองสุก
ครับ
ซึ่งรับบทโดยชิ
ไม่ต้องแอบให้คือเราไม่ได้เป็นคนที่จะรู้
นวุฒิยายยายายาย no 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 no
ให้เราดูด้วยก็ได้
โอเค
no วันที่ทองสุกซึ่งรับบทโดยชินวุฒิแอบไปเซอร์ไพรส์เพื่อนๆในกลุ่มที่เกาะร้างกลางทะเลสาบตรงกับวันอะไร
ต้องไปดูนะ
ถ้าไม่ดูจะไม่รู้นะฮะ
เออ ต้องไปดูอ่ะ
ใช่ต้องไปดูอันนี้ต้องไปดู
ต้องไปดูอ่ะ
และนี่ก็คือคำถามของเราในวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมรู้คำตอบแล้วนะฮะส่งคำตอบเข้ามาตามที่อยู่ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ครับพร้อมชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะจ๊ะอย่าลืมนะครับส่งเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะไปดูทองสุก13กันเยอะๆให้กำลังใจพี่ชินแล้วก็พี่น้ำชากันด้วยครับผม
นี่เลย นี่ครับรางวัลอยู่ตรงนี้ ตัวเดียวที่ใส่เลยครับ ตัวเดียวกันเลย
เอาเลยครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมคชาแล้วก็ทีมงาน Cine Pop ฮะก็มีของที่ระลึกจาก True Vision มอบให้พี่ทั้งสองคนด้วยครับผม
ใช่ค่ะ
อัญเชิญของ
โอ้โห
มา
คืออะไรเอ่ยโอ้
เป็น gift set ครับจาก True Vision ครับผมก็ขอมอบให้พี่ทั้งสองคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ ดีครับ เราไม่มีร่มอยู่พอดีเลยฮะ
ดีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนด้วย
ขอบคุณมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถุง
ช่วงนี้หน้าฝนจริงนะครับ
อันนี้เธอไม่ต้องเอาแล้วกัน ฉันเอาเอง
อ่ะโอเคก็ได้
ก็ช่วงนี้เห็นฝนตกบ่อยครับ ก็เลยให้พี่ๆทั้งสองคนไว้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
และก่อนจากกันในวันนี้อยากให้พี่ๆทั้งสองคนช่วยฝากหนังเรื่องทองสุก 13 กับแฟนๆรายการ Cine Pop หน่อยครับ
ค่ะ ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องทองสุก 13 นะคะ เป็นหนังไทย หนังผีเรื่องแรกเลยจริงๆ เพราะว่าที่ฉันไม่เคยได้เห็นมาก่อนเป็นแนวใหม่เลยเพราะว่าเป็นรูปแบบใหม่
เป็นรูปแบบใหม่
เพราะว่าชายจริงๆอ่ะฉันก็เป็นคอหนังผีอยู่แล้วไง นี่เป็นแบบหนังผีที่ฉันไม่เคยดูมาก่อนเลย
ครับผมว่าน่าจะเป็นหนังที่คืออย่างหนึ่งคือเวลาเราตั้งใจจะไปดูหนังผีเนี่ยหนึ่งเราอยากได้ความน่ากลัวเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเขาทำเอฟเฟกต์กันยังไงดีไหมเก่งไหมมันน่ากลัวมันหลอนยังไงผมว่าอยากจะไปดูหนังผีแนวใหม่สไตล์ใหม่ที่นักแสดงใหม่แต่ว่า แล้วจริงๆเป็นค่ายใหม่ด้วยนะแบบว่าเป็นค่ายที่รวมคนเก่งๆมาทำ
เปิดปีใหม่ด้วย
นะครับผมก็ตอนนี้เข้าโรงแล้วนะครับ
ไม่เกี่ยว
และนี่ก็คือชินชินวุฒิและน้ำชาชีรณัฐครับผมสองนักแสดงนำจากทองสุก 13 ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฉลยเกมคำถามครับผมจากหนังเรื่อง Hansel and Gretel Witch Hunter ครับ ซึ่งคชาได้ตั้งคำถามไปว่าแม่มดผู้ชั่วร้ายได้จับใครมาทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เฉลยครับก็คือบรรดาเด็กๆผู้บริสุทธิ์นั่นเองครับผม ผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลจากเกมนี้เป็นของที่ระลึกจาก UIP Thailand ครับมีแค่ 3 ท่านเท่านั้น และผู้โชคดี 3 ท่านนี้จะเป็นใครกันบ้างไปเช็ครายชื่อพร้อมๆกันเลยครับ มาถึงช่วง Road to Oscar 2013 แล้วครับ ช่วงนี้นะครับเราจะพูดคุยทุกๆ เรื่องราวเกี่ยวกับรางวัลออสการ์ครับ ก่อนที่งานจริงนะจะจัดขึ้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2556 ที่ Dolby Theater at Hollywood at Highland Center ครับผมและในตอนที่ 4 นี้ฮะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Host Presenter หรือพิธีกรผู้ดำเนินรายการนั่นเองครับ และในปีนี้ผู้ที่ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ครับก็คือเซธแม็กฟาร์เลนครับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถจากหนังเรื่องเท็ดนั่นเองครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าเขาคนนี้คือใครครับผมและทำไมถึงได้มาเป็นพิธีกรออสการ์ครับ Road to Oscar 2013 ครับ สนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปาก Systema พลังอ่อนโยนตัวจริง ไม่รุนแรง ไม่เผ็ด ไม่แสบปากครับ
Road to Oscar สนับสนุนโดย
I'm Seth MacFarlane, and I'll be hosting the Oscars this year, where we'll be
เรียก เสียงฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะสถาบันศิลปะและวิทยาการด้านภาพยนตร์ ได้ประกาศให้เซธแม็กฟาร์เลนหนุ่มมากความสามารถ ผู้ที่เป็นผู้อำนวยการสร้าง ผู้เขียนบท ผู้กำกับ และให้เสียงตัวละครเจ้าตุ๊กตาหมีเท็ดภาพยนตร์คอมเมดี้เรท R ที่ทำรายได้ทั่วโลกไปกว่า 420 ล้านเหรียญสหรัฐ มาทำหน้าที่พิธีกรงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 85 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเซธเป็นคนตลกอารมณ์ดี และที่สำคัญเขาก็ทะลึ่งไม่เบา ซึ่งเขาอาจหลุด
Featuring the greatest Hollywood Oscar winners of the past 3 decades.
คำอะไรที่ไม่เหมาะกับการออกอากาศทาง ทีวีได้ แต่ ทั้งนี้เซธ
And join all the top nominees and winners on the Oscars red carpet.
ก็เป็นตัวเลือกที่น่า สนใจไม่น้อยเช่นกัน เนื่องจาก เขาเป็นคนมีความสามารถรอบด้าน
Then backstage, where the winners meet the press only minutes after receiving their award.
และด้วยบุคลิกที่สนุกสนาน ตลกโปกฮา เช่นนี้ทำให้เชื่อว่าเขาจะสามารถดึงให้วัยรุ่นหันมาดูการประกาศรางวัลออสการ์ครั้งนี้มากขึ้นด้วย
It's Hollywood's biggest night, times 30.
ทั้งนี้เซธยังได้กล่าวถึงการรับ
It's your ultimate guide to the Oscars as Passport International Productions presents the Academy Awards
หน้าที่พิธีกรออ สการ์ด้วยว่าเป็นโอกาสพิเศษอย่างแท้จริง ที่ได้รับเชิญมาให้ ทำหน้าที่เป็นพิธีกรออสการ์
1972.
ความคิดของเขาตอนที่ได้รับเทียบเชิญก็คือ เขาจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ไม่ให้เสียมาตรฐานอันสูงที่พิธีกรคนก่อนๆเคยทำไว้ และหวังว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเขาเคยเป็นพิธีกรชาลีชินโลชมาก่อน ดูเหมือนว่างานนี้เราคงได้เห็นเจ้าหมีเท็ดมาอาละวาดในงานออสการ์เป็นแน่ ค่ะ
So that's where we'll draw the line.
และในช่วงนี้ครับผมเราก็มีหนังในรูปแบบ Home Entertainment ที่ทาง True Vision จัดมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับผมมีมาฝากกัน 2 เรื่อง และทั้ง 2 เรื่องเป็นหนังแนวออสการ์ทั้ง 2 เรื่องเลยครับ ไปที่เรื่องแรกฮะ Black Swan ครับผมหนังแนวดราม่าจิตวิทยาครับ ที่ทำให้นางเอกอย่างนาตาลีพอร์ตแมนนะครับขึ้นไปรับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครับฉายชมในช่อง Fox Movie Premium ครับผมและอีกหนึ่งเรื่องครับ Moneyball หนังแนวดราม่ากีฬาครับผมที่ได้พระเอกหนุ่มอย่างแบรดพิตต์มารับบทเป็นบิลลี่บีนครับผมเป็นอดีตนักเบสบอลดาวรุ่งครับก่อนที่จะผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีมจนประสบความสำเร็จครับผมฉายชมในช่อง HBO หนังทั้งสองเรื่องนี้จะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงครับผมติดตามได้ในช่วงนี้ครับ Hits to Home
I had the craziest dream last night about a girl who was turned into a swan,
Black Swan ตามติดเรื่องราวของนี
but her prince falls for the wrong girl and
น่านักบัลเล่ต์ หญิงแห่งนิวยอร์ก เธอปฏิญาณตัวเองเอาไว้ว่าจะใช้ชีวิตกับการเต้นรำอย่างเต็มที่ เธอเป็นตัวเลือกอันดับแรกในการมารับบทนำใน Swan Lake ละครบัลเล่ต์เรื่องใหม่ที่ต้องการนักเต้นที่สามารถแสดงทั้งบท White Swan ที่มีความไร้เดียงสาและความงาม และ Black Swan ซึ่งเป็นตัวแทนของการหลอกลวงและความหลงใหล นีน่าเหมาะกับบท White Swan อย่างสมบูรณ์แบบ แต่เธอต้องทำตัวให้เหมือน Black Swan ด้วย เมื่อบรรดานักเต้นทวีการแข่งขันเพื่อแย่งชิงบทเด่นนี้ นีน่าจึงเริ่มเข้าไปสัมผัสด้านมืดของตัวเองมากขึ้น พร้อมด้วยความใจร้อนที่กำลังจะเป็นลางร้ายแห่งการทำลายเธอในที่สุดค่ะ
Billy Beane has come in and tried to reinvent a system. Now it's just not working out.
Moneyball เป็นหนังที่สร้างขึ้น จากเรื่องจริงของบิลลี่บีน
They call it Moneyball.
อดีตดาวรุ่งในโลกเบสบอล ผู้ผันตัวเองไปดูแลและจัดการทีมแทน
I think that he bought a ticket on the Titanic.
แถมยังได้พุ่งชนด้วยการท้าทายหลักเกณฑ์สำคัญของการแข่งขัน โดยว่าจ้างปีเตอร์แบรนด์นักเศรษฐศาสตร์ผู้ชาญฉลาด และชำนาญเรื่องตัวเลขจากเยลมาช่วยวิเคราะห์ทางสถิติในคอมพิวเตอร์ เป็นตัววางหมากเกมแทน วิธีใหม่และทีมผู้เล่นเจ้าปัญหาของเขาได้กลายเป็นจุดสนใจ การทดลองครั้งนี้ไม่เพียงแต่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นเบสบอลเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่ผลลัพธ์ที่จะทำให้บิลลี่เกิดความเข้าใจใหม่ที่ข้ามขอบเขตของการแข่งขัน และนำเขาไปสู่ที่ทางแห่งใหม่อีกด้วยค่ะ
We win with this team. We change the game for good.
หมดเวลาแล้วครับ เอาเป็นว่าขอย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสามารถรับชม Cine Pop ได้ทางช่อง 41 42 48 True 10 ตามวันและเวลาที่ rerun อยู่บนหน้าจอนี้เลยครับ และถ้าท่านผู้ชมนะฮะพลาดชมช่วงใดช่วงหนึ่งของรายการไป ไปชมย้อนหลังกันได้ครับที่ trueinsight.truevisionstv.com ครับ หรือจะสามารถแนะนำติชม คอมเมนต์รายการกันได้นะฮะที่ cinepop@truecop.co.th ครับผมและอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามข่าวสารพวกเราชาว Cine Pop ฮะ ไปที่ www.facebook.com/cinepoptruevision ครับ มีข่าวดีมาบอกครับผมมีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้ว Cine Pop ร่วมมือกับนี่เลยครับ ผลิตภัณฑ์ Systema ครับ จัดกิจกรรมดีๆครับผมให้ร่วมสนุกกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกๆคนครับสำหรับใครที่เข้าไปกดไลค์ Facebook แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์ Facebook ไม่ยากครับผมเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็ไปกดไลค์แฟนเพจ Cine Pop ครับเท่านั้นคุณก็จะได้มีสิทธิ์ร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆ ฟรีๆ ครั้งนี้ครับผมกติกาง่ายๆครับผมเพียงคุณถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ Systema ฮะไม่ว่าจะเป็นยาสีฟัน แปรงสีฟัน หรือว่าจะเป็นน้ำยาบ้วนปากครับถ่ายตามสไตล์คุณครับ แล้วต้องคิดท่าทางที่คิดว่าลันล้ามากที่สุดนะและมีความสุขมากที่สุดครับผมขนาดไฟล์ไม่เกิน 500 KB หรือกิโลไบต์นั่นเองครับผมมาที่ Message กล่องฝากข้อความในแฟนเพจ Cine Pop ของเราฮะพร้อมแนบชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์ติดต่อกลับด้วยครับผม และทางทีมงานนะครับก็จะช่วยกันนะครับอัพรูปขึ้นไปโชว์อยู่ในอัลบั้ม Cine Pop Systema ครับผมถ้าคุณนะฮะเห็นรูปของคุณเมื่อไรแล้วนะครับผมไปชวนเพื่อนพ่อแม่พี่ป้านะอาของคุณนะมากดไลค์แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมใครที่มีจำนวนไลค์และแชร์เยอะที่สุดใน 10 อันดับแรกนะครับก็รับไปเลยครับ Major Cineplex Movie Gift Card ครับผมมูลค่า 1,200 บาท เท่านั้นยังไม่พอฮะขวัญใจคชาและทีมงานอีก 10 ท่านด้วยนะครับ ได้เหมือนกัน Major Cineplex Movie Gift Card ราคา 1,200 บาทเหมือนกัน รวมเป็น 20 รางวัลครับผม 20 ท่านนะครับ เริ่มส่งภาพของคุณมาได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับผม แล้วเราจะประกาศผลในวันที่ 3 มีนาคมทางแฟนเพจครับผม อย่าลืมนะฮะ ร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะครับผม อนาคตของผมนะอยู่ที่คุณแล้วครับ ร่วมสนุกกันเยอะๆ เชื่อคชาดิ ขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำนะครับ ขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆจาก 27 Friday ครับ แต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York และ KMA ครับ และที่สำคัญนะฮะ ขอบคุณแฟนๆ รายการทุกๆคนครับ ที่อยู่ดูหนังกับคชาตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกับรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปได้ใหม่ สัปดาห์หน้าครับผมส่วนสัปดาห์นี้คชาขอตัวลาไปดูทองสุก 13 กับพี่ชินแล้วก็พี่น้ำชาก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันนะฮะสัปดาห์หน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ